จุลินทรีย์ไม่ใช่ EM ครับ ขยายเริ่ม <coughs> ออกฤทธิ์เลยครับ กลับมาดูด้วง36วันนะ ไปไหนกันหมดเนี่ย อ๋อมี ตัวก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะ อีกสัก4วันครับเดี๋ยว จะจับเข้าฝัก มันจะมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กเดี๋ยวจะมาคัดไซส์ นี่ครับเอาตัวใหญ่ไปทำ พ่อแม่พันธุ์ สังเกตดูตรงนี้ เสียงของกกกากกกาก เป็นการขุดการดัน ตัวใหญ่นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งกะละมังครับ เดี๋ยว อีก4วันจะ เข้าฝัก กะละมังนี้ก็เยอะใช้ได้ครับ นี่ฟาร์มด้วง SP บางใหญ่ครับ ส่วนจุดนี้ก็เป็น ด้วงอายุ30วันพอดีครับ คงต้องรอวันที่18นั่นแหละถึงจะเอามาเข้าฝัก แต่ก็เริ่มโตแล้วนะ รออีก10วันครับ น่าจะ40วัน ก็ยังโตไม่เต็มที่ครับ แต่บางกะละมัง ก็โต น็อกหรือว่า บางตัวมันก็แกล้งตายนะมันก็ฉลาด บางตัวก็ตายจริง อย่างตัวนี้ โอ้ตัวแข็งไปแล้วเรียบร้อยโรงเรียนจีน มีตายอยู่เรื่อยครับ กระมังนี่ดกโอ้โห ดกมากเลย ตัวก็โต ได้ระยะหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอวันที่18ครับจะได้เข้าฝัก โอเคนะครับสำหรับท่านที่รอพ่อแม่พันธุ์นะครับ ใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวก็ได้แล้วครับ กระมังนี่ดก ก็แบบแค่นี้พอแล้วโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่กดชอบเพจนี้ครับ ขอทุกท่านร่ำรวยครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ